สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเดินเที่ยวตลาดนัดหนองหัวฟานวันอังคารนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าเริ่มลงของครับตอนนี้มาดูบรรยากาศก่อนครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมฝั่งนี้เป็นด้านแตงโมครับ แตงโม แดงแจ๋ ครับแดงแจ๋ ครับ สับปะรด ครับนี่สดๆครับปอกให้ดูเลยครับ หวานจริง อ๋อใจเย็นใจเย็น ครับ สามถุงห้าสิบครับ
ตอกหนังคิวลูกค้า
ครับผมยูทูบเบอร์ครับพี่ ไปไหนล่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยครับ ไหนมะพร้าวถอดเสือน่ะเป็นยังไงมาดูดู
นี่มาดู
ไหนเขาลือว่ามีมะพร้าวถอดเสือ
นี่ไง
ไหน
นี่
อือเฮโอช่างทำเป็นเนาะ
งามไหม
ขายหน่วยเท่าไรนะ
เหลือสามสิบหน่อยหน่อยยี่ห้าบาทจ้า
นี่ โอ้นี่ครับ เห็นแต่เขาลือว่ามีมะพร้าวถอดเสือก็เลยรีบมาถ่าย เออเขาท่าเขาท่าของหมอ
เขียนดีก็ได้ที่เขียนดี
ฝั่งนี้ก็เป็นอ่าข้าวจีครับกำลังลงครับตอนนี้เป็นให้ดูบรรยากาศก่อนครับ ข้าวจีเจ้าเก่านั่นแหละครับอยู่บ้านวัด วันนี้มาขายน้องฟานเนาะ เขาลือว่าขายดีเกาะก็เลยมา ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ นี่เป็นผักออร์แกนิก
ผักออร์แกนิกค่ะ
จ้ะ
จากวังน้ำเขียวนะคะมีน้ำพริกด้วยค่ะ
คุณเนาะ จ้ะมีน้ำพริกมาอีกวัน
ค่ะวันนี้มีน้ำพริกมีปลาร้าบอง น้ำพริกแมงดา น้ำพริกเผา แล้วก็น้ำพริกปลาย่างนะคะ
จ้ะ
สดๆจากสวนเลยค่ะ
ครับมาเลยนะครับผม
ผักปลอดสารพิษนะคะ
จ้ะวันอังคารครับ
ค่ะ อันนี้ร้านหมวยน้อยนะคะ
น้องหัวฟาน
ยังไม่ได้ทำชื่อป้ายนะคะ
จ้ะเออทำไว้เลยลูกค้าที่ได้ดูจ้ะ
หมวยน้อยผักปลอดสารพิษนะคะ
นั่นดิครับ
ค่ะ
แม่ค้าใจดีครับผม
<laughs> แวะมาอุดหนุนนะคะ
ครับเข้าไปดูเด้อตาอีทพาเที่ยว เดี๋ยวจะคุยจะมาไล่เฟซ ผักบ้าน น่ากินครับ กินต่อผักชะอม
เฮ้ยก้อนกับตังก่อน มันไม่มีทางออก มันสิทางออก มันขายยี่สิบแปดบาท หัวจะเสร็จที่บ่ได้เซลเข้า
อันนี้มะพร้าว
จ้ะ
เอาน้ำหอมค่ะเย้หวัดดีจ้า
อ้าว จ้าสวัสดีค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
อันมะนาวอะไรเนี่ย
มะนาว มะนาวแป้นพิจิตรจ้ะ
เป็นพิจิตรครับโอ้โหขายถุงเท่าไรเจ๊
จ้ะ ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบจ้ะ
ไม่ขายซีเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ครับขายซี
มะนาวแพงอยู่แต่ว่าขายราคาเก่าค่ะ
จ้ะแกมีสวนเองครับเจ๊
จ้ะ
หนองหัวฟานครับผม
ครับ
วันอังคารนะครับฝั่งนี้จะเป็นด้านปลาส้มทอด ชื่ออะไรนี่ปลาส้มแม่ปราณี
วันโดนเงียบอก
อยู่บ้านดอนตำเยครับหนองหัวฟาน ก็จะเป็นด้าน มาอีกแล้วครับนอแหนง นามยานาง
ออกทุกวันเลย
จ้ะ
ช่องช่องนี้ออกทุกวันเลย
ครับ นี่จะเป็นด้านปลาทูมัน โอ้ทำนากินเนาะ นี่ ของทะเล
อาหารทะเล
ครับ
ทะเลแห้งครับ
ทะเลแห้ง
กะปิของโคน
ครับผมเข้ามาดูนะครับโอ้ ตลาดนัดหนองหัวฟาน ของหวาน ยังไม่ทันตักนี่ ช่องสิงคโปร์จ้ะ สดำ ยังไม่ทันตักครับ จ้ะ ตรงนี้จะเป็นผัดไทยเอาหมดเลยนี่ ผัดไทย ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวผัดไทย อ่าลาบปลาดุก ไม่ขายเยอะแยะเลย ผมก็เยอะครับตรงนี้เป็นเป็นด้านยำครับ ยำเล็บมือนางยำหมูยอ ยำรวม นะครับแม่ขายกำลังจัดร้านครับตอนนี้ ของยังไม่ลงนะครับ นี่ครับนางเล็ดก็มีครับ นี่ของโบราณ นางเล็ดของโบราณครับ ตรงนี้จะเป็นด้านยำลูกชิ้นจ้ะ
ยำยำคนคนคนใหญ่คนหน่อย
นี่
คนคนอร่อย
โอ้ยน่ากินครับเจ้านี้สุดยอดเลยครับ
จ้ะรับประกันรับ
รสจัดจ้านจะรับประกันครับ
รับประกันความอร่อย น้ำยำแซ่บค่ะ
จะของน้องหัวฟานครับผมวันอังคารนะครับสนใจก็มาเลยครับผม
ยำก็อร่อยแม่ค้าก็สวยค่ะ
จะ มาเลยนะครับผม หนมครกเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่โอ้ครับนี่เสร็จแล้วครับหนมครกมะพร้าวอ่อน นี่ครับน่ากินมาก ครับพร้อมเสิร์ฟแล้ว กำลังแคทครับ หมูสดสด
หมูแพง
ครับ ครับแพงไหมวันนี้
ถูกครับถูก
นี่
บ้านนี้ขาย
ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกครับถูก
ครับ มาเลยนะครับผมวันอังคารนะครับ
ค่ะเลยที่ได้มาเติมหมู
ครับหมูสดๆครับวันอังคาร บ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ปีใหม่สองร้อยตอนนี้เหลือร้อยเจ็ดสิบ
อ่าถูกแล้วถูกมากแล้วพัดมี
ปลาทู ปลาท
โอ้
ู
มากินเนาะ
ปลาทูหมูก็ม
นี่ครับยำแหนมคีรับ มาเลยนะครับผมวันอังคารครับ เรามีเยอะแยะมากมาย ตอนนี้แม่ค้ากำลังจัดร้านครับ ลูกค้ายังไม่มีดอกรอฟังหวยก่อน
ยังบ่เดินดอกเนาะ
จ้ะ นู่นแหละถูกหวยแล้วนู่นแหละที่ออกมาแล้ววุฒิที่นี่
ใช่ ถูกหวยแหละ
ทำไม่ทันดอก
ทำ
อืม ทำไว้หลายๆนี่ก็โบกวาบแหละ อย่าลืมนะครับผมวันอังคาร วันนี้กำลังทำครับ เราต้องกูสปีสวัสดีครับกำลังทอดครับ อืม เดี๋ยวมาถ่ายใหม่
เอาตั้งให้พี่ด้วย
ผมคิดฟาร์ม รอครับ อืม ผักสด ฝั่งนี้ก็ไก่ทอดสวัสดีจ้าหนู ครับมาแล้วครับโอ้
ขนมจีนน้ำยาเจ้าเก่าเจ้าเดิม
สารพัดทอดครับ
ห่วย
สารพัดทอดเลย ไก่นกกระทาข้าวโพดทอด แกง ขนมจีนยำขนมจีน
อ่านี่น้ำยาค่ะ นี่น้ำยา
นี่
น้ำยา ไก่ไก่แบบเป็นป่า
อืม โอ้จับไก่ปลา
อ่าอันนี้ อันนี้กะทิไก่ค่ะ
ครับโอ้น่ากินครับ
นี่ค่ะ
ครับ นู่นนะโอ้มีแต่ตอนเลย
<laughs> มี มีแต่เนื้อ
อืม ออกมาเลยครับผมหนองวัวฟานครับวันอังคารครับผม
จ้ะ ค่ะ มากันเยอะ
นี่ก็จะเป็นข้าวโพดต้มมากันเยอะๆนะครับ แม่ค้าปลาทูขายดีนั่งรับครับทั้ง โอ้
ๆให้ค่าข้าวโพดกระปิ้งนึ่งเถอะ
เออปิ้งหนึ่ง เดี๋ยวมาถ่ายไหมเดี๋ยวมาถ่ายไหม
ยังไม่ได้ทำนะ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไลฟ์สดอันนี้ถ่ายคลิปไว้ก่อน สวัสดีจ้าแม่ค้า
ฝั่งโอหนึ่งร้อย
สวัสดีครับ
ฝั่งโอค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะพักบาน
จ้าพักบ้านค่ะ
ตะไคร้ กำทะไลเนี่ยยังใหญ่เนาะ
กำละสิบบาทค่ะ
เบ้า
เอ่อกวางตุ้ง
เขือกวางตุ้ง
ห้ากิโลกวางตุ้ง
นั่นนะกำลังคิดกระตังแล้วครับ
เฟซอย่าเลย
ครับ ขนมจีบจักไปไหนดูเจ้าของ อืม ชกกินนี่เลี้ยวซะหน้าเนาะ <laughs> กำลังจัดร้านครับ อันนี้ฮอลแลนด์ครับ อะโวคาโด แอปเปิ้ลละมุด
แต่อยากออกอยู่แต่ไปบ้านบ่ค่อยสบาย โอ้ยตายอีก แกหายเขาด้วยอะไรเงี้ย
<laughs>
เคยทำแต่หมูหน่อยแต่ไม่เคยทำหมูหมูแบบ
แกงครับแกงบ้าน
แกงค่ะ
ๆ ขาหมู ตาอีทพาเที่ยวเข้าไปใน YouTube เนี่ย
โอ้ตาอีทพาเที่ยว
ครับเข้าไปพิมพ์เดี๋ยวนี้ก็เห็นเลยนี่
อ๋อ
ไปดูหน่อย
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยว
ครับ
จะช่องตาอีทพาเที่ยว
เข้าไป YouTube เลย เออตาอีทพาเที่ยวเด้อ เข้าไปดูให้หน่อยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย
โอ้มาบอกกันจักที
เออ
เคค่ะเคค่ะ
เดี๋ยวเย็นๆจะมาไลฟ์เป็นเฟซให้ดูไลฟ์สด เดี๋ยวลูกค้าเดินก่อน อันนี้ให้ดูบรรยากาศไปก่อนครับแกงครับมีหลายอย่างครับ พะแนงแกงเขียวหวาน น้ำพริกปลาทู ไข่ลูกเขยครับ แกงครับนี่ฝั่งนี้ก็แกง พะแนงแกงพะโล้เขียวหวานครับ แกงมัน แกงจืด แกงมันลุม ไปดูบรรยากาศก่อนครับผม ข้าวมันไก่ร้อนๆครับไก่เลี้ยงเองนี่วันเนี่ย จ้าไก่เจ้าของเอง
แมนยูแพ้แมนยูแพ้ไม่ต้องทาย
ไปคือเก่าแล้วเขาก็ได้สมน้ำหนาเอา
โอ้
<laughs>
นี่พวกไหนนี่ลิเวอร์พูลนี่นี่
ครับครับ
ลำซะดีไหมฮะ
เออยายายาบาบบาบ ครับยำครับประเภทยำ นี่ครับ ปูม้า เป็นตัวครับขายเป็นตัวเลย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแต่ยิพาเที่ยวขอบคุณครับ